ปลากระพงทอดน้ำปลา หล่นเนื้อปูค่ะ เนื้อปูเขาแบบเน้นๆมากๆ แกงคั่วเนื้อปูหน่อไม้ ปูเนื้อนึ่ง หอยแครงอยากจะบอกว่าอาหารทะเลของเขาที่นี่คือแบบสดๆเลยนะ อาหารที่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสอะแต่คือรสชาติเขาดีเนาะ โอ้โห นี่เราจะพายเรือไปไหนกันครับเนี่ย
ครัวลุงแถม
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
ไปครัวลุงแถม
ครัวลุงแถมเหรอ โอ้ โอเค ไปครัวลุงแถมกันค่ะ สำหรับที่นี่นะคะบอกเลยว่าร้านเขากว้างมากๆด้านหน้าคือมีที่จอดรถเยอะมากแล้วก็จะมีหลายโซนให้เลือกด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากแบบชมแสงเย็นๆสวยๆแนะนำว่าให้มาโซนนี้ใครอยากชมนกแบบเรานะคะก็ให้ไปโซนนู้นได้เลยแล้วก็มีที่นั่งหลายแบบด้วยนะคือเหมาะมากๆสำหรับใครที่แบบอยากจะมาเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มเพื่อนมาเลี้ยงสังสรรค์กันแต่ปกติแล้วบอกเลยว่าที่เนี่ยคือยิ่งเย็นอ่ะคนยิ่งเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้โทรมาจองก่อนนะคะร้านเขาหยุดทุกวันพุธนะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เพจ Facebook นะคะหรือว่าจะโทรมาสอบถามที่ร้านก็ได้ปะค่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน คือจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนสั่งอาหารไปอ่ะคือเขาน่ากินทุกเมนูมากจริงๆนะน่ากินแบบโอ้โหแบบท้องร้องเลยอ่ะร้านนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ลึกมาหน่อยนะแต่บอกเลยว่าลึกแต่เด็ดนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นร้านเก่าแก่ค่ะเป็นร้านแรกเลยของบางขุนเทียนชายทะเลนะคะแล้วก็มีมานานกว่า40 ปีแล้วตอนนี้เป็นรุ่นที่3แล้วด้วยเนี่ยระหว่างเนี้ยก็เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆก่อนและเดี๋ยวอาหารมานะคะจะพาไปชิมว่าที่นี่เนี่ยจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ระหว่างที่เรารออาหารเนี่ยก็มานั่งชิลแถวๆนี้ได้คือเขาจะมีมุมให้แบบถ่ายรูปนะแล้วก็นี่มีนกนางนวลด้วยนะคะ อ๋ออย่างที่บอกว่าน่ากินทุกเมนูเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ อันนี้หล่นเนื้อปูค่ะ คือนี่อยากให้เห็นว่าเนื้อปูเขาแบบเน้นๆมากๆ อันนี้เนี่ยเป็นแกงคั่วเนื้อปูหน่อไม้ปกติเคยกินแต่แบบแกงคั่วหอยขมอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นแบบเนื้อปูหน่อไม้ด้วย ส่วนนี้เป็นปูเนื้อนะคะ ปูเนื้อนึ่ง แล้วก็อันนี้ค่ะหอยแครงอยากจะบอกว่าอาหารทะเลของเขาที่นี่คือแบบสดๆเลยนะ ถ้าปกติเนี่ยมาแบบว่าช่วงเวลาที่เขาเก็บหอยพอดีคือสั่งหอยแครงปุ๊บเขาก็โดดลงไปเก็บเลยทีเดียว ส่วนตอนนี้นะคะ น่าจะมีคนหิวหนึ่งคนแล้วล่ะค่ะ นี่ไงคะไม่ไหวแล้ว กินไข่เจียวไปแล้วนะคะ อันนี้ไว้ทำอะไรอะครับ
หนีบป
อันนี้ไว้ทำอะไรครับ
ู ไม่ทำอะไรครับ
หนีบจานเหรอ
ไม่ใช่หนีบจานค่ะ
<laughs> มีใครจะกินปูบ้างยกมือขึ้น
ไม่
ไม่ให้ความร่วมมือเลย สงสัยโมโหหิวงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน คือตอนนี้ทุกคนไม่สนใจอะไรกันแล้วนะคะ กินกันแบบจริงจังมาก ได้ยินเสียงบอกว่าอันนู้นก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย นี่เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมปลากระพงทอดน้ำปลา
เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย
เนื้อปลากรอบมากเลยอะ แล้วก็
อุ้ย
รสชาติของน้ำปลาที่ราดนะคะ กับน้ำยำเนาะที่เอามาราดอีกทีนึงอะ ดีมากจริงๆแล้วคือด้วยความที่มันสดมากเลยเนาะ
อืม
มันหวานอร่อยมากเลยค่ะ
เนื้อหวาน
รสชาติดีมาก
น้ำจิ้มก็เด็ด
นี่น้ำจิ้มก็เด็ด อันนี้อยากชิมหล่นปูคืออยากให้ดูเนื้อปูเขาแบบมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยเนี่ย นี
อะไรครับ
่
อะไรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ปู่
เนื้อปูใหญ่มากอะจนแบบมีความรู้สึกว่า
จัดการหน่อย
ขอหั่นครึ่งละกัน
อ๋อไม่เป็นไรครับ
แล้วก็มีผักนะคะ มาให้แกล้มอีกหนึ่งจานด้วยนะคะแล้วขอชิมตัวน้ำพริกก่อนนะ
อืม
นี่ค่ะ
ปูเนื้อแน่นมาก
รสชาติดีมากเลย บางที่เนาะหล่นปูเขาจะหวานไปเนาะแต่อันนี้คือแบบกำลังดี ไม่หวานเกินไปไม่ข้นจนเกินไปแล้วคือพอกินไปอ่ะ มันได้เนื้อปูเน้นๆมากฝั่งนี้กำลังแกะปูแล้วนะคะ
เนื้อปูแน่นมาก
โอ้โห กระจายเลยทีเดียว
เนื้อปูแน่นมาก
เดี๋ยวก่อนที่บอกเนื้อปูแน่นมากเนี่ยตอนนี้เนื้อหายไปไหนก่อน เอามาให้แต่เปลือกคือเนื้อหายไปไหนแล้ว น้ำจิ้มอร่อยปะน้ำจิ้มอร่อยปะ
อร่อยมากเด็ด
จริงเหรอ ขอข้ามไปชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเลยแล้วกันนะ
พอเล่นเกมปรับมาไป
นี่ขอชิมน้ำจิ้มเปล่าๆก่อนนะคะ
เออฟิตเลย เด็ด
น้ำจิ้มรสชาติดีมากเลยแล้วอันนี้คือให้มาแล้วกินยังไงต่อ
แกะ
ฝั่งนี้เหรอ
อืม
อ๋อ นี่ค่ะ
เอาเนื้อทิ้งกินแต่เปลือก
เฮ้ย ไม่ได้เด็
เอาเนื้อทิ้งกินแต่เปลือกใช่ไหมครับ
อุ้ยเดี๋ยวเราเอาอันนี้ฝากไว้ก่อนนะคะ
ใช่ไหมครับลูก
แล้วกินข้างนี้ก่อนนะคะ โหทุกคน
เนื้อลงไปอีกแล้วครับ อืม
นี่
เนื้อของผู้หญิงนี่อันนี้แกงของผู้หญิง
อ๋อสีชมพูของผู้หญิงสีฟ้าของผู้ชายอันกินผิดอันเหรอ แล้วอันไหนของพี่ตินอ่ะ
เป็นไงครับสำหรับเมนูนี้
อันนี้เป็น หน่อไม้ แกงอะไรนะปู
แกงคั่วเนื้อปูหน่อไม้
แกงคั่วเนื้อปูหน่อไม้ เนื้อปูสดสด
คือปกติจะเคยกินแต่แบบแกงคั่วหอยขมฮะ อันนี้เป็นแบบเนื้อปูใส่หน่อไม้ด้วย
รสชาติเป็นไงครับ
หวานหอม
ทำไมซื้อๆอ่ะ แซ่บเหรอ
เผ็ด
กะทิข้นไหม
ข้น เนื้อปูแน่น หน่อไม้ก็กำลังดี
ถือว่ารสชาติผ่านเลยไหมคะ
อร่อยอร่อย อร่อย
กี่คะแนนคะ
10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม
10คะแนนเต็ม
10 คะแนนเต็ม
10คะแนนเต็ม โอ้คนนี้ก็กินครับเนี่ย
โอ้ตรงนี้ต้องแงะอีกอ่ะต้องหยิบอีก
คนนี้ก็ตักกินเองครับ ปลากระพงราดน้ำปลาครับ
ตรงนี้ด้วย
คนนี้กินอะไรครับ
ปูอร่อยมากเลยอ่ะ
มีก้างไหมครับ กินอะไรครับ ปลาโอ
อ๋อแล้วถามค้นนี้บ้างไหม ถามคนนี้เดี๋ยวให้พี่ตินพูดบ้างนะเดี๋ยวเอาไม้ติดพี่ตินนะโอเคปะ
ตามพี่ติน
อ่ะย่าเอาไม้ติดพี่ตินหน่อย
ปลาอะไรครับ
วันนี้เด็กกินเมนูอะไรครับ
ทำไมอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะเต็มปาก
อ๋อ
ใส่ไปเยอะเกิน ใส่ไปเยอะเกิน ใส่ไปเยอะเกิน
นี่ปูนี่ปู
ปูเป็นไงฮะตัวใหญ่ไหมครับ
อย่างใหญ่ ดูคิ้ว
ว้าวพี่ติน
เนื้อแน่นๆเนี่ยดูเนื้อนี่
รสชาติอาหารเป็นไงครับ
จับ จับเลยล่ะ
บอกว่าจะ น้ำจิ้มเขาเด็ดนะ
ใช้ได้น้ำจิ้มเรียบร้อยน้ำจิ้มเด็ดมาก ทำให้ดู
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิม หอยแครงลวกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราชอบแบบไหนสั่งเขาแบบนั้นเลยมีทั้งลวกทั้งเผานะครับต้องบอกว่าที่ครัวลุงแถมนี่เขามีครบจริงๆเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูโหต้องบอกว่าตัวใหญ่มาก
โอ้
นี่ ลองชิมดูกัน เพราะว่าทุกคนกินกันไปหมดแล้วครับตอนนี้ เหลือช่างภาพอย่างเราที่น่าสงสาร
กัดลิ้น
เฮ้ย
<chuckles>
หอยสดมากแล้วก็สุกกำลังได้ที่ มันก็แล้วแต่คนชอบนะว่า เอาสุกมากสุกน้อยแล้วก็สามารถสั่งเขาได้และที่สำคัญเด็ดสุดๆเลยก็คือนี่ตัวนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดถ้วยนี้คือดีมากอย่างปลากระพงเนี่ยคือเชฟเขาลงไปมุดน้ำไปจับมาให้เราเมื่อสักครู่นี้เองนะ เนี่ยเราถึงได้กินนะอย่างหอยแครงแบบนี้เพิ่งลงไปงมมาเนี่ย
เนี่ย เนี่ยคืออยู่ข้างๆนี่เองอะเขาเลี้ยงเอาไว้
ใช จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
จริงๆ
อ๋อโอเค
คือหอยแครงแบบอยู่ข้างๆคือปกติอะ ก็จะเป็นไม่รู้ว่าเป็นคุณลุงแถมหรือเป็นลูกลุงแถมหรือเป็นใครก็จะเป็นคนแบบว่ากระโดดลงไปงมให้เลย
อ่ะเดี๋ยวขอชิมปลากระพง
ปลากระ
ครับผม
สักหนึ่งชิ้น
พงอร่อย
โอ้เขาทอดได้ดีมากนะ
กรอบมากเนาะ
กรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลย
อืม
กรอบนอกนะแต่ข้างในนุ่ม
อืมกรอบ
อันนี้ขนาดยังไม่ได้ชิมนะเพราะว่า texture ที่เอาส้อมจิ้มลงไปเมื่อสักครู่นี้
สุดยอดจริง
ดีมาก
ฮะ
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้
ขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่าเราล้างมาแล้ว
เพราะอะไร
นี
เพราะอะไร
่
โอ้ดูการ์ตูนเลยไม่ให้
อยากให้ได้ยิน เสียงความกรอบแล้วมีความฉ่ำมีจุยซี่ที่แทรกเข้ามาในตัวเนื้อปลากระพง อร่อยมากแนะนำเลยว่า ครัวลุงแถมชายทะเลบางขุนเทียน ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องซอย25
ซอย25เข้ามาประมาณ800เมตรก็จะเจอแล้วอยู่ด้านขวามือ
อือหือ
โอเคเหรอตอนนี้ขอไป ชิมให้ครบทุกเมนูก่อนนะครับ ไป
กุ้งผัดพริกเกลือเขาบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเหมือนกันที่ใครมาก็ต้องสั่ง คือเราเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือว่า
อือหือ
อาหารที่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสอะแต่คือรสชาติเขาดีเนาะ โอ้รสชาติดีมากจริงๆแล้วแบบเป็นรสชาติแบบคือพ่อครัวแม่ครัวเขาต้องทำเก่งมากๆจริงๆอะเพราะมันอร่อยทุกเมนูแล้วก็ถือว่า
ครับ
ก็อย่างคำล่ำลือว่าแบบเป็นร้านแรกๆของที่นี่นะคะแล้วก็เปิดมายาวนานเกือบ40
มือ
ปีเนาะแล้วก็เรื่องของรสชาติอาหารนี่บอกเลยว่าเด็ดมากจริงๆค่ะอร่อยทุกเมนูจริงๆแบบผู้ใหญ่มากินน่าจะถูกปากใช่ไหม
สด
อืม
ซืดๆเลยเนี่ย
<laughs> สดแล้วก็เผ็ด
เนื้อเด้งทุกอันเลย
เพราะว่ามันสดมากอ่ะ
หอยปูกุ้ง
อืม
เนื้อเด้งดึงๆเลย
รสชาติอร่อยแต่ที่ติดใจก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มเด็ดมาก
อืม เพราะจริงๆบรรยากาศก็ดีนะ
ใช่
คือพอมันแบบ
โพเพ
มันถัดเข้ามาหน่อยอะด้วยความที่คือเขาบอกว่าร้านนี้มันเป็นร้านที่แบบอยู่ลึกค่อนข้างลึกอะแต่คือเราก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งก็คือ private หน่อยแล้วก็มีทั้งแบบบึงน้ำมีบรรยากาศต้นไม้รอบๆถือว่าชิลมากๆใช่คืออาหารอร่อยบรรยากาศดีเหมาะมากเลยสำหรับช่วงเวลาแบบนี้นะ
มีนกบินมา มากับเป็นครอบครัว
ค่ะแล้วก็บรรยากาศช่วงนี้นะคะอากาศตอนนี้กำลังดีมานั่งแบบริมน้ำแบบนี้ กินปูดูนก
ลมพัดโชยโชย
ถือว่าสุดยอดมากๆห้ามพลาดนะคะต้องมาให้ได้ร้านอะไรนะคะ
ครัวลุงแถมแถมทุกอย่าง
<laughs> เยี่ยมเลยค่ะ
แถมความอร่อยด้วยครับ
ไม่ธรรมดา